สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาดูวิดีโอตัวนี้ ในวิดีโอตัวนี้เราจะมาพูดถึงเกมเกมหนึ่งที่ยังเป็น demo นะครับ ตัวเกมนี้ความน่าสนใจมากนะครับ ตัวเกมนั้นมีชื่อเกมว่า CONSCRIPT ครับ CONSCRIPT จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด ผสมกับความหลอนนิดๆนะครับ ตัวเกมถูกพัฒนาโดย Cashway Studio ตัวเกมมีแผนจะวางจำหน่ายภายในปี 2022 ครับ โดยทางหน้าร้านค้า Steam จะไม่ระบุวันหรือเดือนไว้อย่างชัดเจนนะครับ ลักษณะเกมจะเหมือนกับเกมเก่าเกมหนึ่งอย่าง Resident Evil ครับ แต่จะเป็นแบบเวอร์ชั่นภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 นะครับ จะไม่เหมือนกับสมัยใหม่ที่กระโดดเตะหักคอซอมบี้เป็นวัน ในรูปแบบเกมจะเอาตัวรอดหาของอะไรเทือกนั้นนะครับ โดยในวิดีโอตัวนี้เราจะมาแค่แนะนำเกมที่ยังเป็นเวอร์ชัน demo และมีกำหนดที่จะวางจำหน่ายแน่นอนในอนาคต โดยทาง channel เราจะเรียกช่วงนี้ว่าแนะนำเกมดีที่ยังไม่จำหน่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายช่วงนี้แยกทีหลังในวิดีโอตัวอื่น เรามาทำความรู้จักเกมกันดีกว่า ในเรื่องของเกมเราจะรับบทเป็นทหารนายหนึ่งในแนวหน้าในช่วงเวลาในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในสมรภูมิเวอร์ดัน โดยเราจะได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่ไปเอากระสุนปืนกลในห้องเก็บของ ในขณะที่เรากำลังเดินออกมา ทางฝั่งทหารเยอรมันก็ได้โจมตีด้วยแก๊สพิษ ทำให้ทหารฝรั่งเศสส่วนหนึ่งต้องล่าถอยออกไปจากแนวรับ แล้วก็มีทิ้งผู้เสียชีวิตไว้ตามทางมากมาย ส่วนตัวเอกของเราจะได้สลบลงไป แล้วลุกฟื้นมาอีกทีในห้องเก็บศพของทหารฝรั่งเศส จากภาพรวมสไตล์เกมที่ผมได้ลองเล่น ผมรู้สึกได้ถึงความยากของเกมสมัย PS2 แต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดที่ว่ามันจะเหมือนเกมเก่าเลย ผมบอกแล้วว่าเกมมันจะเหมือนแนว Resident Evil หรือพวก Silent Hill ถ้าเกิดคุณเล่นเกมแนวนี้มาแล้ว คุณจะเข้าใจระบบของเกมได้ไม่ยาก ผมเลยมองว่าคุณก็น่าจะเล่นได้นะครับ โดยลักษณะกราฟิกจะเป็นมองจากด้านบนหรือ Bird Eye View แต่รูปแบบของกราฟิกจะเป็นแนวพิกเซล นั่นทำให้เกมนั้นไม่กินสเปคคอมมาก ผมคาดว่าคอมที่มีอายุเกิน 5 ปีก็ยังสามารถเล่นได้ ผมเลยค่อนข้าง recommend ให้คุณไปลองโหลดมาเล่นดู เผื่อคุณจะลองถูกใจเหมือนผมสำหรับวิดีโอตัวนี้ ผมขอลาไปก่อน หากผิดพลาดประการใดก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ไว้ให้ผมไปปรับปรุงวิดีโอในตัวต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ